นะชุดรับแขกที่ดีเนี่ยควรเข้ามุมก็คือมีส่วนที่อิงหรือมีผนังหลัง อ่าไม่ไม่เปิดช่องให้คนเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาเพราะว่าการรวมตัวของพลัง นะในบริเวณที่เรานั่งเนี่ยมันจะต้องนิ่ง
อือหือ
ถ้ามี พื้นที่ที่สามารถทำให้คนเดินผ่านไปผ่านมาหรือมีช่องเปิดมันจะเกิดการสั่นไหวของพลัง
อืม
ทำให้ พลังเนี่ยไม่สามารถแสดงผลที่ดีต่อคนที่นั่งได้
อือหือ
ซึ่งตำแหน่งเนี้ยเก้าอี้ตัวกลางที่นั่งอิงหลัง ที่ทึบตันเนี่ยจะต้องเป็นตำแหน่งของเจ้าบ้านหรือผู้เป็นนาย
อือหือ สมมุติว่าถ้าเรายกตัวอย่างด้วยจุดตรงนี้นะฮะ พื้นที่จากที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยเรามีเก้าอี้ซ้ายสองตัวเก้าอี้ขวาสองตัวและโซฟาตรงกลางที่เป็นทั้งสามตัว
ครับ
จุดตรงกลางที่เป็นหมอนสีแดงก็จะเหมือนกับเป็นของเจ้าบ้านนั่ง
ใช่ครับ
อืมอันนี้อันนี้เป็นพื้นฐานอันนี้เรายังไม่ต้องเข้าใจไปถึงทิศทาง
ครับ
ของบ้านของอะไรถ้าเราจัดวางโซฟาในรูปแบบนี้อันนี้ถูกต้อง
ครับ ไอ้ไอ้ลักษณะนี้เนี่ยเมื่อเราทราบทิศทางแล้วลักษณะนี้ก็ยังต้องคงยืนอยู่
อ่าอืม
อันนี้คือกฎเบื้องต้น
อืม
อ่าแล้วเราละเลยกฎนี้ไม่ได้ถึงแม้เรารู้ตำแหน่งแล้วเราก็ต้องเอากฎนี้เนี่ยเข้าไปสวม
อืม เจ้าบ้านควรจะนั่งตรงหมอนสีแดงตรงนั้น
ครับ
ไม่เมื่อเรารู้ตำแหน่งที่ดีที่สุดของบ้านว่าควรจะใช้ตรงนี้เป็นห้องรับแขกแล้ว
ครับ
กฎข้อนี้ก็ยังต้องใช้อยู่เหมือนกัน
เป็นจุดตายตัวที่ว่าผู้ผู้เป็นใหญ่
อือฮึ
อ่าผู้เป็นเจ้าบ้านผู้อยู่อาศัยหลักจะต้องนั่งอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุด
อือฮึ